จังหวัดสุพรรณบุรีและการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมแถลงข่าวประกาศความพร้อมเป็นเจ้าภาพกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 32 ในเดือนมีนาคม 2559 มุ่งเน้นมิตรภาพมีน้ำใจนักกีฬาและจัดชนิดกีฬาให้เหมาะสมกับการแข่งขันค่ะ ที่โรงแรมเคปิแกรนด์จันทบุรี การกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดสุพรรณบุรีจัดการแถลงข่าวความพร้อมการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 32 สุพรรณบุรีเกมระหว่างวันที่ 9 ถึง 19 มีนาคม 2559 ต่อจากจังหวัดจันทบุรีโดยมีนายมนตรีชัยพันธ์รองผู้ว่าการรักษาการแทนผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและว่าที่ร้อยตรีสุพีพัฒน์จองพานิชผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อประกาศความพร้อมการเป็นเจ้าภาพทั้งสนามการแข่งขันระบบรักษาความปลอดภัยที่พักโรงแรมและแหล่งท่องเที่ยวทั้งทางธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นในฐานะสุพรรณบุรีเป็นเมืองแห่งกีฬาและได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 42 สุพรรณบุรีเกมมาแล้วในเดือนมกราคม 2557 จึงมีความพร้อมเกือบ 100% ในฐานะเจ้าภาพโดยรายการนี้มุ่งเน้นมิตรภาพและการพัฒนาวงการกีฬาสู่ความเป็นเลิศตั้งแต่ระดับเยาวชนซึ่งทางจังหวัดสุพรรณบุรีได้เลือกใช้รูปสมเด็จพระนเรศวรชนะศึกเป็นสัญลักษณ์ประจำการแข่งขันและสัตว์นำโชคหรือว่ามาสคอตเป็นม้าสีหมอกเพื่อปลุกขวัญและกำลังใจแก่นักกีฬา
ความพร้อมของ จังหวัดสุพรรณบุรีในการจัดการแข่งขัน กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 32 ในปีหน้า <coughs> ระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 19 มีนาคม 2559 นะครับ คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราพร้อม เพราะว่าเราเคยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันสำคัญสำคัญทั้งระดับประเทศระดับนานาชาติหลายการแข่งขันด้วยกัน โดยเฉพาะการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเราก็เคยเป็นเจ้าภาพล่าสุดเมื่อการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 42 เมื่อต้นปี 2557 เราก็เป็นเจ้าภาพ แต่กันนั้นสนามการแข่งขันต่างๆที่มีอยู่ แม้ว่าจะได้มาตรฐานทุกๆสนามทั้งประเภทลู่ประเภทลานโรงยิม ทั้งติดแอร์ทั้งไม่ติดแอร์นะฮะเวโรโดมที่ใช้แข่งขัน จักรยานประเภทลู่รวมตลอดถึงสระว่ายน้ำแล้วก็สนามแข่งขัน X Game เรามีทุกอย่างพร้อมหมด เพียงแต่ว่า จะเข้าไปปรับปรุงบูรณะให้อยู่ในสภาพที่พร้อมในการจัดการแข่งขัน ตอนนี้ก็เริ่มปรับปรุงนะฮะ จากที่ได้รับการสนับสนุนมาจากการกีฬาแห่งประเทศไทยบ้างใช้เงินพัฒนาจังหวัดบ้างแล้วก็เงินอุดหนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบ้างก็คิดว่าความพร้อมนั้นใกล้จะ 100% แล้วตอนนี้นะฮะ
สำหรับการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 32 สุพรรณบุรีเกม ระหว่างวันที่ 9 ถึง 19 มีนาคม 2559 ได้กำหนดให้มีการชิงชัยเบื้องต้น 37 ชนิดกีฬา ซึ่งอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ขึ้นอยู่กับชมรมกีฬาต่างๆ และความพร้อมของนักกีฬา ซึ่งเป็นนักเรียนเกือบทั้งหมดเพื่อให้การแข่งขันมีความเป็นธรรม และพัฒนานักกีฬาได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ไม่ว่าจะกี่ประเภทกีฬาเนี่ยสมมติว่าตอนนี้ตั้งไว้37เนี่ยอาจจะเพิ่มเนี่ยจะลดแล้วแต่ความเหมาะสมเพราะว่าสมาคมกีฬาของแต่ละแห่งนั้น อาจจะสนใจอยากจะเอากีฬาของตัวเข้ามา โดยที่สุพรรณบุรียังไม่มี ก็ได้ถ้าทุกฝ่ายพร้อมหรือจังหวัดเจ้าภาพพร้อมก็รับได้ เมื่อกีฬาแห่งชาติที่เรา จัดไว้42เพราะว่ามันตรงกับครั้งที่42นะเอาเลขอย่างนั้นฮะ แล้วก็วันเนี่ยผมเรียนให้ทราบเลยว่าไม่แน่ เพราะมันเกี่ยวกับเด็ก เด็กเยาวชนส่วนมากยังเรียนอยู่ โรงเรียนเปิดโรงเรียนปิดเตรียมสอบสอบเข้ามหาวิทยาลัยอะไรเนี่ย อาจจะไม่พร้อมอย่างครั้งเนี้ยเป็นตัวอย่างเลยว่าเด็กมาน้อยเด็ก ไม่สามารถมาได้ เยอะ ก็เลยเหมือนกับว่าเราไม่ได้ผลการแข่งขันที่จริงจัง เพราะว่านักกีฬาหลายคนไม่ได้มา